ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด น้ำท่วมหนักที่จังหวัดเลยโดยพายุซินลากุนะครับ
รถ
ต่อสายไปที่จังหวัดเลยครับ ท่านผู้ว่าชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ขณะนี้อยู่ที่ที่เกิดเหตุเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับคุณสุชัยสวัสดี
ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนครับ
ครับล่าสุดสถานการณ์ที่นั่นตอนนี้ท่านอยู่ที่อำเภอไหนครับ
ผมอยู่ตำบลน้ำสวยอยู่ที่บ้านสูบนะครับอำเภอเมืองครับผมครับ
บ้านสุขครับ ครับสถานการณ์เป็นยังไงเมื่อวานนี้คงหนักนะครับ เห็นว่าเกือบสิบ
เมื่อ
นะครับ
ครับเมื่อวานเนี่ยฝนตกเอ่อ เอ่อก่อนคืนก่อนนั้นเนี่ยประมาณร้อยมิลน้ำท่วมคือไหลไหลหลากมาตามลำน้ำลายห้วยน้ำลายนะครับ
ครับ
จากนั้นเนี่ยก็ท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชน ถึงตอนสี่โมงเย็นเนี่ยระดับน้ำเริ่มลดลง
อืม ครับ
พอที่จะฟื้นฟูได้
ครับอืม
หกโมงเช้าเนี่ยระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งครับผมครับ
ครับ
ตอนนี้พี่น้องประชาชนกำลังร่วมกันกับทุกภาคส่วนมูลนิธิตำรวจทหาร
ครับ
ทำการฟื้นฟูเก็บของแล้วก็ให้ทางไฟฟ้าได้ประเมินว่าเราจะสามารถจ่ายไฟให้พี่น้องประชาชนได้สักกี่โมงครับผมครับ
อืม อืม ครับ เห็นว่าเกือบห้าเกือบกี่ร้อยหลังคาเรือนนะครับ ที่ถูกกระทบไฟนะ
ประประมาณประมาณห้าร้อยหลังคาเรือนครับ
อ่านี่ไงฮะ ไฟก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีใช่ไหมครับ
ไฟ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 เนี่ยไม่มีเลยครับเพราะว่าเราตัดก่อน
อืม ครับ
เพราะว่าเกรงว่าความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนจะจะได้รับผลกระทบครับ
อืม ครับ แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ด้านไฟเขาประเมินยังไงครับ
ครับ
ว่าจะจ่ายไฟได้ไหมครับ ภายในวันนี้
ขอขอดูความสะอาดของบ้านเรือนแล้วก็
อืม
ทำทำความสะอาดแล้วก็เช็คระบบไฟนิดหนึ่งครับว่าแต่เจ้าที่พร้อมครับ
อืม ครับ
ถ้าถ้าทุกอย่างถ้าทุกอย่างเข้าที่ก็ก็จะสามารถดำเนินการได้เลยครับ
อืม ครับ นี่เกิดจากพายุซินลากุเลยใช่ไหมครับ ฝน
ครับผมครับใช่ครับ
อืม ครับมันมายังไงมันตกหนักเกี่ยตลอดเวลากี่ชั่วโมง แล้วมันไปทำให้เกิด โคลนถล่มดินทลายด้วยใช่ไหมครับ
เอ่อโคลนเนี่ยไม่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 มีผลนะฮะไม่ได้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 เข้ามาบ้านเรือนก็เป็นเป็นโคลนปกติที่
ครับ อืม
ที่เราทำงานกันเก็บกวาดได้เนี่ยนะครับ
อืมครับ
น้ำเนี่ยมันไหลลงมาน้ำลายแล้วมันเอ่อขึ้นมาครับผมครับ
อ๋อครับ อำเภอเหล่านี้เนี่ยปกติเวลาฝนตกหนักนี่จะเป็น
อ่า
จุดที่อ่อนไหวที่สุดไหมครับ
มาจุดนี้เนี่ยมันอยู่ที่ลุ่มครับผมครับจุดอยู่นี้มันที่ลุ่ม
อืม
ครับ
ครับ ครับ เป็นที่โล่งมาตลอดเลยครับ ส่วนใหญ่ ห้าร้อยหลังคาเรือนนี่เป็นเกษตรกรหรือมีอาชีพอะไรครับ
ครับ ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรครับเครื่องมือทางการเกษตรไหลไปกับน้ำ
อืม อ่า
แล้วก็ ยุ้งข้าวน้ำท่วมนะฮะก็ก็ได้รับผลกระทบครับผมแต่ว่าโชคดีกำลังกำลังคุยกับคุณสุวิชัยเนี่ยเริ่มมีแดดครับผมครับ
อืม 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 เริ่มมีแดดแล้วนะ
ครับเริ่มมีแดดครับ
ครับ ครับ วิธีเยียวยากันยังไงครับ
ครับผม
จะ
อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการช่วยเหลือโดย
อืม
ภาคส่วนต่างๆเนี่ยอะไรที่ไม่ติดระเบียบทางราชการเนี่ยก็จะเป็นพวกข้าวปลาอาหารการซ่อมแซมบ้านเรือน
อืม อืม อืม
เอ่อก็เรื่องเรื่องเครื่องใช้เครื่องมือก็แบ่งเป็นสามสี่อย่าง
ครับ
อุปกรณ์การไฟฟ้าในทางวิไลเทคนิคจะรับซ่อมให้
อื
เอ่อรถยนต์กับรถจักรยานยนต์เนี่ยทางหอการค้าจะช่วยประสาน
ม ครับ
แล้วก็เครื่องมือทางการเกษตรเนี่ยทางคูโบต้ายื่นความจำนงมาว่าจะจะเข้ามาช่วยดูครับผมครับ
อืม ครับที่ว่าถนนตนหลายสายโดนตัดนี่ดีขึ้นแล้วยังครับเอ่อการติดต่อไปมาหาครับ
เอ่อ เมื่อวานเนี่ยผมผมเข้ามายังไม่ได้อยู่เส้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็ ระหว่างที่มาเนี่ยใช้เส้นอ้อมมาทางเชียงคานนะครับแล้วก็
ครับ
ถนนเส้นนี้ก็ต้องใช้โฟร์วิว
อ่า
มาก็ก็วันนี้เนี่ยคาดว่าจะสัญจรได้ตามปกติครับ
อ๋อครับอืมความเสียหายนี่คือห้าร้อยหลังคาเรือนนี่ประชากรสักเท่าไหร่บ้านละห้าคนหกคน
สามอ่าไม่เอาสามสี่ก็มีครับห้าก็มีหรือหรือบางบ้านก็คนเดียวก็มีครับผมครับ
โอ้ อืมครับ
ครับ
งั้นการเกษตรโดนกระทบแน่เรื่องการไปมาหาสู่กันเรื่องโรงเรียนเรื่องต่างๆก็หยุดชะงักไปหมดต้องรออีกอีกสักกี่วันประเมินกันถ้าวันนี้เริ่มลดลงอืม
ครับ วันนี้นี่ วันนี้ลดครับวันนี้ลดแล้วครับตอนนี้แดดเริ่มมีครับแดดเริ่มมีแล้วครับ
ครับ อืมอืมครับครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นเอ่อจังหวัดใกล้เคียงก็โดนหมดนี่ครับมีการเชื่อม
เออผม ผมเข้าใจว่าลูกนี้น่าจะ น่าจะโดนถึงหนองบัวลำพูด้วยนะครับเพราะว่ามันเราอยู่ติดกันครับผมครับ
ใช่ใช่ ใช่ก็เห็นทั้งเอ่อเชียงรายเชียงใหม่ก็โดนก็ลูกเดียวกันนี่แหละครับใช่ไหมครับ
ครับ ก็อ๋อน่าจะเป็นลูกเดียวกันครับผมครับ
อืมอืมอืมครับ
ครับ
เอ่อวางแผนการฟื้นฟูยังไงครับว่าห้าร้อยหลังคาเรือนนี้ เอ่อแน่นอนรายได้ก็จะหายไปการเกษตรก็ทำไม่ได้แล้วก็เรื่องโควิดนี่เป็นห่วงด้วยไหมครับว่ามันจะมาทำมามีผลด้วย
เนื่องจากว่าเราไม่พบผู้ป่วยในจังหวัดเรามาร้อยกว่าวันแล้วก็เลยค่อนข้างจะโชคดีนะครับ
อืม อืม
แล้วก็คนที่มาช่วยเนี่ยก็ก็เท่าที่ดูก็เป็นคน ไม่ได้มาจากพื้นที่เสี่ยงเพราะฉะนั้นก็
อืม อืม
ยังยังเบาใจเรื่องโควิดอยู่ครับผมครับ
ครับก็เห็นมีหน่วยช่วยเหลือกันเยอะเลยใช่ไหมครับทั้งอืม
ใช่ครับมาเยอะมากเลยครับ
มีใครมาร่วมบ้างครับณขณะนี้
ณขณะนี้มีตำรวจมีทหารมีมูลนิธิต่างๆแล้วก็มี
อืม อืม อืม
ภาคเอกชนนะครับมาช่วยองค์กรปกครองท้องถิ่นครับผมมาช่วยหมดเลยครับ
ครับ เออครับท่านผู้ว่าเคยเจอกับสถานการณ์อย่างนี้ไหมครับที่เลยเนี่ย
ครับ ผมตั้งแต่ผมเป็นเด็กมาก็ยังไม่เคยไม่เคยเจอนะครับสถานการณ์อย่างนี้ครับครับผมครับ
อ๋อเหรอ เหรอเหรอ ตั้งแต่เด็กมาก็ท่านผู้ว่าเป็นคนที่นี่เหรอ
ครับ ผมเป็นคนวังสะพุงครับไม่ได้อีกอีกอีกอำเภอหนึ่งแต่ว่า
วังสะพุง เออ
ก็ไม่เคยเจอ <laughs> ไม่เคยเจอครับครับผมครับ
เออ อธิบายว่ายังไงว่ามันจะมีปัญหาว่าเราต้อง ปรับปรุงแก้ไขป้องกันอนาคตว่าที่สูงเรื่องดินถล่มถ้าน้ำท่วมทางระบายน้ำต่างๆนานาคิดใหม่ยังไงไหมครับเห็นสภาพนี้
อันที่หนึ่งก็ก็น่าจะมีผล รวมทั้งการทางระบายน้ำเนื่องจากว่าพี่พี่น้องประชาชนก็จำนวนมากขึ้น
อืม
ทำไร่ไถนากันมากขึ้นหน้าดินถูกเปิดมากขึ้น
อืม ใช่ ใช่
ต้นไม้ก็ลดลงนะครับอันที่สองก็คือ ฝนเนี่ย มันก็ปริมาณฝนมันตกหนัก
ครับ
เมื่อเมื่อตกหนักก็ระบายช้าผมว่าประกอบกันทุกอย่างครับผมครับ
อืม นี่สิแล้วก็ท่านผู้ว่ามาคิดแล้วยังว่าเออเราต้องทำอะไรเพื่อจะป้องกันถ้าเกิดฝนตกหนักอย่างนี้อีกมันไม่น่าจะต้องมาท่วมถึงห้าร้อยหลังคาเรือนยังไงไหมครับ
อันที่หนึ่งก็คือเรื่องการใช้ประโยชน์ของดินนะฮะ
อ่า
ก็ก็พยายามที่จะคุยกับพี่น้องประชาชนว่า
อืม
ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมการปลูกได้ไหมเช่นปลูกข้าวโพดอย่างเดียวจะมีต้นไม้อย่างอื่นแซมเหมือนโบราณไหม
ครับ
อันที่สองเราก็เตรียมต้นไม้ไว้แจกพี่น้องประชาชนปีนี้เราเตรียมไว้ถึงสองล้านเกือบสามล้านกล้าในแต่ละในทั่วทั้งจังหวัดครับผมครับ
อ่า ใช่ใช่
ครับครับ
นะเห็นมีคนเอาภาพท่านผู้ว่าไปนอนกลางมุ้งเลยเหรอไปนอนค้างคืนที่ไหนเลยเหรอครับ <laughs> ที่ไหน
ครับก็ก็ก็อยู่เป็นเพื่อนพี่น้องประชาชนแล้วก็มีอะไรก็จะปรึกษาหารือกันแล้วก็
อ่า อ่า
ที่สำคัญก็จะได้ประเมินผลว่ามันมันเป็นไปตามที่
อืม
เราอยากจะประเมินสถานการณ์ก็ตื่นขึ้นมาก็เห็นว่ามันก็ลดลงก็ก็ได้ก็ได้ประเมินไปพร้อมกันแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากต่างที่ก็เข้ามาที่ตั้งก็จะได้เจอกันแล้วก็ได้วางแผนกันตอนกลางคืนเลยครับ
อืม ครับ อืม หมายหมายความว่าถ้าถ้าท่านผู้ว่ากลับไปนอนที่จวนเนี่ยก็จะกลับมาที่นี่ลำบากใช่ไหม
ที่มาช่วย ครับ ลำบากครับลำบากว่าหนึ่งหนึ่งลำบากอันที่สองก็
<laughs> เลยครับ
ถ้าสมมติมีเหตุการณ์เกิดขึ้นพี่น้องประชาชนจะปรึกษาหารือใครก็ก็กังวลเหมือนกันและอันที่สามพี่น้องภาคส่วนต่างๆที่เข้ามาช่วย
อืม ครับ
ก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความสะดวกในการมาประสานงานก็เลยถือโอกาสนอนที่นี่ร่วมกับพี่น้องประชาชน
อื ม เป็นวิธีปฏิบัติของท่านผู้ว่าชัยวัฒน์มาตลอดใช่ไหมเห็นปั่นปกติก็ปั่นจักรยานเป็นผู้ว่าติดพื้นติดดินเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ ครับก็พยายามที่จะทำให้พี่น้องประชาชน
<laughs> อ่า
มีความทุกข์ให้น้อยแล้วก็
อืม
พยายามที่จะ
อืม
ดูแลพี่น้องประชาชนเอาพี่น้องประชาชนเป็นเป็นที่ตั้งนะครับผมครับ
แต่แบบนายอำเภอที่เกี่ยวข้องก็ไปนอนกลางมุ้งด้วยกับผู้ว่าด้วยป่ะ
ใช่ใช่ครับในอำเภอเมืองก็ก็มานอนที่นี่ด้วยครับผมครับ
ครับ
ครับ
เอ่อและนี่ แน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอหนักขนาดนี้มาก่อนเนี่ย
ครับผมครับ
ปกปกติเวลาเราบริหารวิกฤตหรือว่าภัยพิบัติอย่างนี้เนี่ยท่านผู้ว่ามีแผนฉุกเฉิน
ครับ เชิญไหม
อยู่แล้วใช่ไหมเวลาเกิดเรื่องตูมเนี่ยเอ่อเราควักแผนนี้ออกมาบริหารเลยใช่ไหมครับหรือยังไง
เอ่ออันที่หนึ่งก็คือมีแผนมีแผนอยู่ครับแต่ว่าเราต้องปรับแผนอยู่ตลอดเวลา
อืม
ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราใช้แผนกำลังคนเท่านี้แล้วกำลังคนไม่พอเครื่องมือไม่พอ
อืม ครับ
เราจะต้องปรับแผนว่าไล่จากอะไรไปสำคัญสุดยกตัวอย่างเช่นพอดีลูกยกตัวอย่างเช่นเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
อืม อืม ครับ
เรามีกำลังคนจำกัดที่จะฟื้นฟู
อ่า
เราก็ฟื้นฟูบ้านที่อยู่คนเดียวก่อน
อ่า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 อืมอืม
อ่าแล้วก็เพื่อให้บ้านที่อยู่คนเดียวเนี่ยเขาได้ได้รับการช่วยเหลือก่อนเนื่องจากว่าหนึ่งก็ไม่มีเพื่อนจะคุยกับใครจะกินยังไง
อืม ครับ ใช่
อันที่สองก็ไล่ไปตามความสำคัญเช่นบ้านผู้ป่วยติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยปรับแผนอยู่ตลอดเวลาครับครับ
อืม อ๋ออันนี้แหละอันนี้ความความเป็นผู้นำการตัดสินใจ ณจุดที่เกิดเหตุเป็นเรื่องสำคัญมากใช่ไหมผู้ว่า
ครับผมครับก็ก็น่าจะมีผู้ว่าการจังหวัดหลายท่านที่ปฏิบัติไม่แตกต่างจากผมมากนักครับผมครับ
อืมอืม ประสานกับจังหวัดใกล้เคียงที่เจอกับภัยพิบัตินี้ยังไงหรือเปล่าจังหวัดอื่นเพราะว่า
จังหวัดอื่นเนี่ยเห็นเห็น
อืม
ก็มีบางจังหวัดก็ส่งคนมาช่วยครับแสดงว่าจังหวัดนั้นก็ไม่น่าจะได้รับผลกระทบเช่นเมื่อเช้าเนี่ยทางหนองคายก็วิ่งเข้ามาช่วย
ครับ
ทางโคราชวิ่งมาช่วย ทางหัวหินทางมูลที่เพชรเกษมปอเต็กตึงร่วมกตัญญูมาช่วยก็แสดงว่าจังหวัดเหล่านั้นเนี่ยท่านน่าจะสถานการณ์โอเคอยู่ครับผม
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
ก็ต้องให้กำลังใจนะครับเพราะว่านี่เป็นภัยธรรมชาติที่คาดไม่ถึงและพอเจอห้าร้อยหลังคาเรือนเนี่ยที่ต้องต้องฟื้นฟูแล้วก็แน่นอนเด็กๆก็ไปโรงเรียนไม่ได้ภาวะ
ครับ ครับผม ครับ
ที่ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนติดเชื้อมาเป็นร้อยกว่าวันแล้วเนี่ยแต่ก็ยังประมาทไม่ได้เพราะมันจะมีเชื้ออื่นเชื้อโรคอื่นใช่ไหมครับในภาวะน้ำท่วมอย่างนี้เนี่ย
ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ก็ขอให้กำลังใจท่านผู้ว่าชัยวัฒน์นะครับที่และขอบคุณที่ให้เวลามาเล่าให้ฟังถึงสถานการณ์ล่าสุดขอบพระคุณมากครับท่านผู้ว่าชัยวัฒน์
ครับผม ครับ ครับ ครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด สามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทางทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.